สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอลูกแก้วจากนิติพลคลินิกค่ะ ครั้งก่อนเนี่ยหมอได้พูดถึงเรื่องการฉีดสิวไปแล้ว แต่ถ้าเราเจอสิวที่ดื้อยาเราจะแก้ไขยังไง วันนี้หมอมีคำตอบมาให้ค่ะ สิวดื้อยาแก้ปัญหาอย่างไร สิวดื้อยานะคะ ก็คือสิวที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาสิวค่ะ ซึ่งยาที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็เช่น ยาในกลุ่มคลินดาไมซินนั่นเองค่ะ พอเราเป็นสิวใช่ไหมคะ เราก็จะทายาไปทั่วๆหน้า หรือบางครั้งเนี่ยไม่เป็นสิวเราก็ใช้ทาเหมือนเป็นครีมชนิดหนึ่ง เพราะเข้าใจว่าการทาทุกวันเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดสิว นั่นเป็นพฤติกรรมที่ผิดมากๆเลยนะคะ มีใครเป็นบ้างไหมเอ่ย การที่เราทายาทุกๆวันนะคะ บนหน้าของเรา แม้แต่จะไม่ได้เป็นสิวเนี่ยก็แบคทีเรีย P. acne หรือ C. acne ก็จะจดจำและตอบสนองทำให้เกิดอาการดื้อยาค่ะ พอคราวหน้าเนี่ยเราเกิดสิว เราทายาก็จะรักษาไม่หายค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เรากำลังดื้อยาอยู่ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราเกิดสิวเนี่ยแล้วเราใช้ยาแต้มสิว แต่สิวไม่เคยหายเลย สิวดันเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แล้วมันก็อักเสบกระจายตัวค่ะ มากกว่าเดิมอีก มีอาการผิวลอก ผิวแดง หรือสิวไม่มีหัว สิวผดก็มีมากขึ้นอีก ไม่จำเป็นต้องมีอาการครบทุกอย่างนะคะ แค่บางอย่างก็สงสัยได้เลยค่ะว่าสิวที่เราเป็นเนี่ยมีอาการดื้อยาอยู่ค่ะ แล้วจะรักษายังไงเพื่อไม่ให้สิวดื้อยา ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาจำแนกก่อนค่ะ ว่าเราเนี่ยเป็นสิวแบบไหน ถ้าเป็นสิวอุดตันหรือสิวอักเสบ การที่เราทาแค่ยาปฏิชีวนะเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้สิวของเราเนี่ยยุบได้นะคะ วิธีที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องมีการกดน้องสิวแต้มกดอ่อนๆ หรือทายาในกลุ่มเบนซิลเพอร์ออกไซด์ควบคู่ไปด้วยค่ะ แล้วถ้าเราเกิดมีสิวดื้อยา เราจะทำยังไงกันดี ถ้าใครนะคะกำลังสงสัยว่าตัวเองกำลังดื้อยาอยู่ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ เพียงเปลี่ยนยาที่รักษาและใช้การรักษาหลาย ๆ วิธีผสมกันลดปัญหาการดื้อยาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ เช่น ถ้าเราดื้อยาทาตัวนี้เราก็ยังทาอีกตัวเพื่อช่วยกันได้ค่ะ และมียารับประทานเสริม มีเลเซอร์เติมอีกทางหนึ่งหรือมีทรีทเมนต์ผลักดันตัวยาเสริมกันเข้าไป แบบนี้สิวดื้อยาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถรักษาให้หายได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ การรักษาสิวเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่าย แต่การรักษาที่ไม่ถูกจุด ไม่ถูกวิธี นอกจากสิวจะไม่หายแล้ว ยังอาจจะทิ้งรอยดำรอยแดงไว้ให้ลำบากใจอีกนะคะ การทายาก็ไม่อาจทำให้สิวหาย หรือการทานยาเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้สิวไม่หายเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการรักษาสิวภายใต้คำแนะนำของแพทย์จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณหรืออยากปรึกษาหมอเรื่องความงามนะคะ สามารถทักมาคุยมาปรึกษากับหมอลูกแก้วได้ที่ช่องไลน์ที่โชว์ทางด้านนี้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย